สิบเจ็ด กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอย่างคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก เดินทางมาถึงโอ้โหร้อยกว่า อี พี ท่านผู้ชมฮะนะที่บันทึกไว้ก็ร้อยกว่า อี พี แล้วก็ขอบคุณสำหรับนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของป.ปลาแล้วก็ สนับสนุนซื้อขายเหรียญในช่องของป.ปลาท่านผู้ชมฮะป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายโอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปัน ก็มีกันไม่มากท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามีกันไม่มากเนื่องด้วยป.ปลานั้นก็แบ่งปันแต่ละ อี พี นะท่านผู้ชมฮะนะก็ถือว่าเป็น จำนวนเหรียญค่อนข้างมากบางทีเนาะกว่าเราจะได้เหรียญเข้ามาบ้างอะไรบ้างก็ อย่างที่บอกแหละ <laughs> กว่าเขาจะส่งมากว่าเราจะมาถึงเรากว่าเราจะมาทำการแบ่งปันเวลาป.ปลาแบ่งปันไปก็แบ่งปันคราวละหลายหลาย จำนวนค่อนข้างมากเลยอ่ะบาง อี พี อย่าง อี พี เนี้ยก็มีกันไม่มากมีเล็กๆน้อยๆก็อ่ะมาเปิด อี พี เล่นๆกันท่านผู้ชมนะเนาะเผื่อว่าจำนวนน้อยแต่ว่ามีนักสะสมอยากได้อ่ะเดี๋ยวเราป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าด้านบนสุดสองแถวก็ยังคงเหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก็จะมีนักสะสม น่าจะมีมีส่งมาปะปายเพราะว่าปายังยังรับซื้ออยู่สำหรับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์กับเหรียญหนึ่งบาท อ่าหลังวัดพระแก้วท่านผู้ชมฮะสภาพเขาไม่ผ่านการใช้นะไม่ผ่านการใช้โอเคไหมใครอยากได้เหรียญละยี่สิบห้าบาทสองแถวนี้เป็นหนึ่งบาทเรือหงส์กับหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วปื๊ดอ่ะ หลังจากนั้นมาดูแถวที่สาม แถวที่สามเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก สิบบาทสองสีที่ระลึกวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะสภาพใหม่สวยงามสภาพใหม่สวยงามใครอยากได้ ก็เหรียญละยี่สิบบาทมีกันอยู่สิบวาระ สิบวาระไม่ซ้ำสภาพใหม่สวยงามเฉลี่ยแล้วก็โดนอาวาระหนึ่งเหรียญหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะยี่สิบบาทเท่านั้นเองเป็นเหรียญสภาพสวยนะไม่ใช่สภาพหมองซีดนะฮะเป็นเหรียญสภาพสวยก็จะบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะบางเหรียญก็ผ่านการใช้งานน้อยมากๆเพราะเขาไม่มีลาดำติดเลย โอเคไหมฮะหลังจากนั้นป.ปลามีมาให้แค่สองชุดเองท่านผู้ชมฮะเนี่ยสองชุดเอง ใครอยากได้ใครอยากได้ มีกันอยู่สองชุดสำหรับสิบบาทอ่าโทษทีท่านผู้ชมฮะ ยี่สิบบาทที่ระลึกเป็นเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลขนาดใหญ่อ่ะเรามีกันอยู่สองชุดชุดละสิบวาระไม่ซ้ำ สิบวาระไม่ซ้ำใครอยากได้ใครอยากได้ชุดหนึ่งสามร้อยสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองใครอยากได้เอาไปเลยท่านผู้ชมฮะชุดละสามร้อยห้าสิบแถวบนแถวล่างสภาพผิวเหรียญไม่ผ่านสนามกันสักเท่าใดท่านผู้ชมฮะถือว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะจะเป็นเก่าเก็บถ้าเป็นใหม่วิ่งวิ่งเลยเนี่ยก็จะเล่นกันถึงเหรียญละสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบไปเลยทีเดียวนะปอปาก็เริ่มจะมีความคิดใหม่ๆหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆสภาพสวยงามราคาก็อาจจะสูงกว่านี้เนาะโอเคไหมวันนี้อ่ะก็สภาพที่เราเคยแบ่งปันกันนั่นแหละนะบางเหรียญก็ใหม่เลยเนี่ยใหม่เลยโอเคไหมอ่าชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเรามีกันอยู่สองชุดท่านผู้ชมฮะสองชุด แต่ละวาระก็ ไม่ซ้ำกันนะสองชุดนี้ไม่ซ้ำอ่าไม่ซ้ำวาระโอเคไหมสิบวาระไม่ซ้ำอ่ะหลังจากนั้นก็ยังเป็นเหรียญที่ผลิต สามแสน เหรียญท่านผู้ชมฮะเราได้กันมากันอีกเนาะก็เป็นเหรียญเด็ดอ่ะเหรียญเด็ดที่ผลิตออกมา สามแสน เหรียญที่ปาปาเคยแบ่งปันไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะอ่ะเหรียญละเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทกรมทางหลวงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเสียงรถเสียงราจะดังนิดนึงท่านผู้ชมฮะอ่ะแถวล่างนี้เป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยหายากในชุดของเขา ท่านผู้ชมฮะ หายากในชุดของเขาเพราะเขาผลิตออกมาเพียง สามแสน เหรียญนึกออกไหมฮะอ่ะก็เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้ของรัชกาลที่สิบท่านผู้ชมฮะติดอันดับอยู่นะก็เหรียญละเก้าสิบ เก้าสิบ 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 เก้าสิบไล่มาท่านผู้ชมฮะเหรียญละเก้าสิบบาทนะนี่เป็นเหรียญ ตัวติดในเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะด้านบนเป็นเหรียญย่อยๆลายๆหรือใครอยากจะจับไปใส่ก็ได้นะท่านผู้ชมนะเลือกเอานะไปใส่ชุดของท่านปอปาบอกไว้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบหากท่านสมอาจจะไม่เข้าใจหากปอปาไม่แจ้งคือทั้งสองชุดเนี่ยยี่สิบวาระอ่ะยี่สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ ยี่สิบบาทที่ระลึกด้านบนสิบวาระไม่ซ้ำด้านล่างสิบวาระไม่ซ้ำถ้ารวมกันจริงๆแล้วเนี่ยปอปาลืมท่านผู้ชมฮะหรือใครคือเผื่อใครอยากจะเอาไปเลยชุดนี้นะ ก็คือเป็นยี่สิบวาระเนี่ยไม่ซ้ำนะฮะปอปาขาย มาขายเป็นสิบวาระเผื่อเผื่อนักสะสมอ่ามีสองท่านขึ้นไปประมาณนี้ก็มาชิงกันเอานะโอเคไหมเป็นยี่สิบวาระไม่ซ้ำนะฮะด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยทั้งยี่สิบวาระแต่ปอปาปอปาเนี่ยแบ่งแบ่งออกเป็นสองชุดเฉยๆนึกออกไหมฮะที่จริงแล้วทั้งยี่สิบเหรียญยี่สิบวาระเนี่ยสองแถวเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนึกออกไหมฮะโอเคเนาะไปคุยกับแอดมินนะอ่ะเมื่อกี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็มีมีเหรียญหนึ่งของอ่าเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ท่านผู้ชมฮะการไปรษณีย์การไปรษณีย์เนี่ยเดี๋ยวไปถามราคากับแอดมินนะฮะเพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูงกว่าอ่าเหรียญเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะ จะสูงกว่ายี่สิบบาทนะสำหรับสิบบาทสิบบาทตัวติดการไปรษณีย์ท่านผู้ชมฮะนะก็ไปคุยกับแอดมินนะปอปามีมาเหรียญเดียวเท่านั้นเองอ่ะหลังจากนั้น ตรงนี้เป็นเหรียญแม่ไงท่านผู้ชมมาไม่ผ่านการใช้งานนะนึกออกไหมฮะอ่ะดูสีสันนะดูสีสันไม่ผ่านการใช้งานนะก็มีทั้งรูปแบบพระเศียรใหญ่แล้วก็รูปแบบพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะ ก็รู้สึกจะเป็นตั้งแต่ปีสี่แปด สี่เก้านะพระเศียรเล็ก ห้าสิบเอ็ด พระเศียรเล็ก แล้วก็มีห้าสิบห้าพระเศียรใหญ่ แล้วก็ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบอยู่ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญเอาลองดูเอาพอจะรับไหวไหมนะบางคนบางท่านอาจจะยังยังขาดเหรียญใหม่ๆไปใส่ในชุด ปีพศนะเอาไหมฮะอ่ะง่ายๆเลยที่ปาปาบอกมาข้างต้นเหรียญละสิบอ่าเหรียญละยี่สิบห้าบาทฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาทสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะถ้าเราปาปาว่าไปดูทางช่องทางต่างๆเนี่ยปาปาเขาน่าจะขายขายราคาจริงๆไม่ใช่น้อยนะฮะนะราคาไม่ใช่น้อยปาปานั้นยังไม่ทันได้ปั้นแต่งเหรียญเหรียญอาใหม่แบบนี้มาเป็นทางการไงปาปาก็ต้องขายแบบนี้ไปก่อนนะเพราะปาปาต้องคอยดูทางด้านราคาด้วยที่จริงราคาซื้อขายเขาเนี่ยเป็นหลักร้อยเลยนะฮะท่านผู้ชมหลักร้อยแต่ว่าปาปายังไม่กล้าไปไปทำราคาถึงหลักร้อยไงเผื่อว่าช่องของปาปานั้นซื้อขายจริงเนี่ยจะซื้อขายจริงๆได้ไหมเพราะปาปาไม่ได้ไปวางฝากไว้ฉะนั้นก็ ปาปาก็รับใกล้ๆกับหน้าเหรียญนั่นแหละก็เลยลองมาแบ่งปันดูเผื่อจะแจ้งเกิดได้นะเผื่อจะแจ้งเกิดได้แล้วใครที่อยากได้อะไรประมาณเนี้ยอ่ะเหรียญละยี่สิบห้าบาทฮะสภาพใหม่สวยงามเลยดูเอาท่านผู้ชมฮะนะ ดูเอาฮะโอเคไหมอ่ะใครอยากได้ฮะพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นั่นแหละฮะก็เหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะค้างกันอยู่สามเหรียญใครอยากได้ฮะกรมศิลปากรอ่ะวันนี้ให้ไปสภาพก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมอ่ะเหรียญละห้าสิบบาทมีกันอยู่สามเหรียญเท่านั้นเองปาปาไม่มั่นใจว่ามีค้างอยู่ในสต็อกหรือเปล่านะไงก็คุยคุยคุยกับแอดมินเอาแล้วกันสำหรับกรมศิลปากรวันนี้เรามีกันแค่สามเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองตามสภาพผิวนะหากสภาพผิวคมกว่านี้ราคาแข็งแรงกว่านี้แน่นอนโอเคฮะท่านผู้ชมปื๊ดไล่มา เรามาถึงแถวสุดท้ายเป็นแถวที่ต้องบรรยายกันนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ แถวสุดท้ายนี้เป็นเหรียญโบราณรัชกาลที่ห้าเป็นเหรียญปลีกเหรียญย่อยเนื้อทองแดงอยู่ในชุดซีกเสี้ยวอัดโสรส เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอย่างยิ่งสำหรับสายโบราณนะสำหรับถ้าเป็นนักสะสมระดับหลายสิบปีแล้วเนี่ยเขาก็คงจะมีกันจบครบกระบวนการนั่นแหละแต่ปะปาบอกว่าน่าเก็บสะสมสำหรับสายโบราณจริงๆก็อาจจะเป็นนักสะสมระหว่างกลางมืออาชีพแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เข้ามาสะสมเหรียญไม่นานนะอายุอานามอาจจะเท่าปะปาสำหรับการสะสมเหรียญเนี่ยก็เหมาะเหมาะที่จะให้นักสะสมระดับมือกลางๆกับมือใหม่ๆในในวงการเหรียญเนี่ยได้นำไปเก็บสะสมกันท่านผู้ชมฮะนะปอปามีหน้าที่นำเสนอมีหน้าที่แบ่งปันก็จะพยายามนำรายละเอียดมาเล่าให้ฟังด้วยเรามาเริ่มกันเลยท่านผู้ชมฮะเรียงมานี้ คือเป็นสภาพผิวเหรียญที่แตกต่างกันฉะนั้นราคาของเหรียญก็อาจจะแตกต่างกันบ้างบางครั้งบางคราฮะท่านผู้ชมฮะปอปาก็ต้องเปรียบเทียบกับช่องทางทั่วไปด้วยว่าเออเขาขายกันระดับโน้นนะระดับนี้นะแล้วก็ราคาที่เราเห็นตามช่องทางต่างๆเป็นราคาเขาขายออกนะอะไรประมาณนั้นปอปาก็จะพยายามชี้แจงฮะ ช่องทางทั่วไปที่เขาขายออกถูกต้องแล้วท่านผู้ชมฮะนะถูกต้องแล้ว เขาขายราคาที่เนี่ยถือว่ามาตรฐานแล้วแหละนะปอปาจะบอกให้โอเคเนาะท่านผู้ชมฮะตรงนี้ภาพอาจจะไม่คมเนาะเป็นเหรียญเป็นเหรียญโสรสฮะเป็นเหรียญที่ขนาดเล็กที่สุดมีกันอยู่สามเหรียญท่านผู้ชมฮะ อ่ะภาพเสียดายมากท่านผู้ชมฮะภาพไม่ค่อยคมเนาะอ่ะสามเหรียญใครเคยแบ่งปันในช่องของปอปาให้สภาพเนี่ยเคยแบ่งปันไปนะนะสภาพเกรด ซี ท่านผู้ชมฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนี่คือเหรียญโสรสท่านผู้ชมฮะนะขนาดโสรสก็คือชนิดราคาโสรสนั่นแหละท่านผู้ชม นะสภาพนี้ขอบอะไรเขาก็ ก็อยู่ในเกรด ซี ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าใช่ว่าจะดูไม่ได้เลยปอปาตีเป็นเกรด ซี นะเพราะว่าเป็นเนื้อทองแดงที่มีอ่าเนาะสัญลักษณ์ของคราบท่านผู้ชมฮะนะ ก็อยู่ที่เวลานักสะสมเขาเก็บนั่นแหละท่านผู้ชมโอเคเนาะก็เป็นเหรียญปีกยอดก็อาจจะอยู่ในระบบหมุนเวียนในยุคยุคนั้นด้วยสภาพก็เลยกลับมาอยู่ในเกรดสีท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่สามเหรียญนี่คือเหรียญอาตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์นึกออกไหมฮะ ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์ สภาพเกรดซีเรามีกันอยู่สามเหรียญเหรียญละหนึ่งร้อยบาทหลังจากนั้นเรามาดูตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์เช่นเดียวกันสองเหรียญนี้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่นอนท่านผู้ชมครับปอปาตรวจสอบสภาพแล้วเขาสวยกว่ากันขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ราคาที่จบจริงๆเนี่ยหลักพันเลยนะท่านผู้ชมนะอย่างไม่ได้ก็เจ็ดร้อย อย่างแย่สุดก็สี่ร้อยถ้าสภาพสวยจริงๆโอเคไหมฮะอ่ะตรงนี้สองเหรียญนี้นั้นก็เป็นจปรช่อชัยพฤกษ์ชนิดราคาเดียวกันโสรสท่านผู้ชมมาสภาพดีขึ้นเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นพระสยามเทวานะพระสยามเทวาสภาพผิวก็ค่อนข้างจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเป็นพระสยามเทวาที่ที่ปอปาคิดว่าน่าจะโอ้โหปอปานำเข้ามาเนี่ยเขายังจะเจอยากอยู่ในช่องของปอปาโอเคไหมฮะก็ก็ตามสภาพผิวนั่นแหละท่านผู้ชมนะทั้งสามเหรียญนี้อ่ะเหรียญละร้อยห้าสิบ สามเหรียญแรกเหรียญละหนึ่งร้อยหลังจากจบสามเหรียญสามเหรียญในตรงนี้แล้วท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญตาจอปรช่อชัยพฤกษ์ปอปาเสียดายมากที่ไฟไม่ค่อยจะ balance เท่าไหร่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ ชนิดราคาของอัดนะท่านผู้ชมนะเลยชนิดราคาของอัตราจอปรช่อชัยพฤกษ์ท่านผู้ชมฮะสภาพขอบสวยขึ้นดีขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์นะมีทั้งตาจอปรช่อชัยพฤกษ์ แล้วก็พระสยามเทวาธิราชสำหรับเหรียญอัดท่านผู้ชมฮะนึกภาพออกไหมฮะ เนี่ยเหรียญอัดสภาพสวยเลยท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับของโบราณร้อยกว่าปีเนี่ย สภาพเนี่ยถือว่าสวยดูขอบนะนะกลางเหรียญก็ถ้าถามว่ากลางเหรียญมีแผลไหมช้ำไหมช้ำแน่นอนท่านผู้ชมฮะแต่ช้ำอยู่ในสภาพนี้โอเคไหมฮะนะ ก็ตามราคาเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะสังเกตดูนะ เป็นเหรียญโบราณที่น่าเก็บสะสมนะ อ่ะท่านผู้ชมฮะปอปาเห็นเขาขายกันก็จะอยู่ระหว่าง สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าวันนี้ปอปาเพิ่งจะมาเปิดงานได้ไม่นานท่านผู้ชมฮะปอปาขอเหรียญละสามร้อยบาทนะถ้าช่องทางสูงๆก็สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อย เจ็ดร้อยท่านผู้ชมเชื่อปอปาไหมฮะเท่าที่ปอปาไปตรวจสอบสภาพของเหรียญแล้วที่จริงเขาขายถูกแล้วนะฮะนะเขาขายถูกแล้วแต่ว่าปอปาขอเวลาทำราคานิดหนึ่งนะใครได้ตอนนี้ไประยะแรกๆราคาอาจจะถูกหน่อยท่านผู้ชมฮะแต่ถ้านานไปนะปอปาบอกว่าตามช่องทางต่างๆเขาทำราคาไว้ถูกแล้วนะราคาราวเหรียญหนึ่งถ้าสภาพนี้ก็จะโดน สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย กันเลยทีเดียวนะจะทุกเหรียญไหมปอปาก็ไม่มั่นใจก็มีราคานี้ก็มีนะสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยโอเคไหมฮะเรามีอ่าพระสยามเทวาอยู่เหรียญนี้อ่ะพระสยามเทวาท่านผู้ชมฮะชนิดราคาอัดนั้นมีอยู่สองเหรียญแล้วก็มีตราจอปรช่อชัยพฤกษ์ชนิดราคาเดียวกันอีกราวสามเหรียญ ท่านผู้ชมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหรียญนี้เหรียญละสามร้อยบาทเหรียญละสามร้อยบาทปอปานั้นขาขายราคาได้แค่ครึ่งเดียวของอ่าทั่วไปไปก่อนท่านผู้ชมฮะนะปอปาดูสภาพผิวแล้วปอปาไม่ได้โกหกนะฮะเนี่ยสังเกตดูเอานะเสียดายอ่าอยู่ในตลับแล้วสภาพแสงไฟไม่ค่อยสว่างที่ให้ดูเนี่ยให้ดูตำหนิไงท่านผู้ชมฮะถ้าหากตำหนิน้อยเนี่ยก็โอเคแล้วล่ะเนาะอ่าประมาณนี้ถามว่ามีแผลเป็นมีรอยฟันไหมขอบยุบไหมมีท่านผู้ชมฮะแต่ก็อยู่ในสภาพนี้โอเคไหมอ่ะวันนี้ช่องปอปาขายออกเหรียญละสามร้อยบาทสภาพเดิมๆท่านผู้ชมฮะนะสภาพเดิมๆของเขาที่มาแบบนี้เลยก็คือเดิมๆจากเขาด้วยเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้ผ่านการเช็ดการล้างมาเขาจะอยู่สภาพเนี้ยค้ำๆหน่อยท่านผู้ชมฮะนะเขาจะค้ำๆหน่อยถ้าออกสีแบบซีดๆหน่อยเนี่ยเป็นเหรียญล้างแหละเนื้อทองแดงนะเป็นเหรียญล้างเหรียญขัดมาแล้วแหละนะสภาพเดิมๆเนี่ยเขาจะมีน้ำแดงมีน้ำของอาทองแดงนี่จับอยู่เขาจะเป็นเงาเลยถ้าสภาพเดิมจริงๆนะโอเคไหมแล้วจะไม่ดำปีนะฮะบางคนบางท่านส่งรูปมาดำปีเลยพยายามจะให้เป็นสภาพเดิมๆแต่ปอปาว่าไม่ใช่นะในส่วนตัวของปอปาอ่าเหรียญทองแดงเนี่ยถ้าถ้า ถ้าเขาเก่าตามสภาพเขาแล้วเนี่ยอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ โอเคไหมอ่าเหรียญละสามร้อยบาทฮะจะจะคุยนานนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะเป็นรายการใหม่ที่ช่องของปอปานั้นลองจับเข้ามาท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะนี่คือเหรียญอัดท่านผู้ชมฮะทีนี้เรามาดูเหรียญที่ขนาดใหญ่ขึ้นปอปาขออนุญาตใช้มือหยิบเหรียญเดียวท่านผู้ชมฮะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นเหรียญอ่า ชนิดราคาเสี้ยวชนิดราคาเสี้ยวรองจากชนิดราคาซีก ซีกเสี้ยวอัดโสรสท่านผู้ชมฮะเรียงตามขนาดมานะอ่าซีกใหญ่สุดเสี้ยวเนี่ยรองจากใหญ่ลงมาเรื่อยแล้วก็มาเป็นอัดท่านผู้ชมฮะเล็กสุดก็คือโสรสนี่คือชนิดราคาของเหรียญก็เหมือนเหรียญสิบบาทห้าบาท สองบาทหนึ่งบาทนั่นแหละท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะนั่นแหละสไตล์เดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยอ่าท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ปอปลาย ปอปาดูแล้วสภาพค่อนข้างจะเป็นผ่านการใช้งานที่ นะก็ถ้าเป็นเหรียญโบราณที่ปอปาบอกท่านผู้ชมฮะอายุนี่ไม่ใช่น้อยแล้วถ้าได้ระดับนี้ก็ถือว่าเทพๆเลยท่านผู้ชมเนาะก็ยังเทพๆอยู่เหรียญนี้ใครอยากได้ฮะพระสยามเทวาชนิดราคาของเหรียญก็คือเสี้ยวท่านผู้ชมฮะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นลองสังเกตดูนะฮะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอ่าท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้เหรียญนี้สี่ร้อยบาท ที่จริงก็ต้องตกเจ็ดร้อยท่านผู้ชมฮะหกร้อยยังไม่ได้นะเท่าที่ปอปาดูเขามานะโอเคไหมฮะปอปาไม่ได้มาการันตีแบบแม่นยำเปี้ยเลยเลยนะก็ยังไงท่านผู้ชมฮะเหรียญบ้านเราเนี่ยขายกันตามสภาพนึกออกไหมฮะปอปาก็ไปเพ่งเล็งเขามาด้วยเพื่อเอามาเป็นข้อมูลการขายออกท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้อะสภาพขอบถ้าพูดจริงๆแล้วสวยนะ เสียดายว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วถ้าไม่ผ่านการใช้งานนี่หลายตังค์เลยท่านผู้ชมฮะทั้งรับซื้อเข้าแล้วก็ขายออกอ่ะสภาพนี้เหรียญนี้ปอปาขอสี่ร้อยบาทท่านผู้ชมฮะนะ ขอสี่ร้อยบาทโอกาสจะเจอสภาพขอบสวยๆอย่างเงี้ยตำหนิน้อยอย่างเงี้ยปอปาบอกเลยนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหร้อยเหรียญจะเจอกันสักกี่เหรียญนะที่ปอปาได้มาเนี่ยอ่ะ ก็มีมีแบบนี้ไม่กี่เหรียญเองที่จริงก็ปอปามีเหรียญสวยกว่านี้อยู่นะแต่บอกปอปาจัดจัดเป็นชุดไว้อยู่ <laughs> ปอปาก็พยายามจะถ่ายทอดออกมาว่าพยายามจะเปรียบเทียบว่าราคาเนี่ย ปอปาแบ่งปันได้แบบนี้ปอปาแบ่งปันได้แบ่งปันได้แล้วปอปาก็จะไปทำราคารับซื้อที่ว่าค่อนข้างจะมาตรฐานแม่นยำท่านผู้ชมฮะนึกออกไหมอ่าประมาณนั้นสภาพผิวเหรียญคือตัวกำหนดราคาอ่าเหรียญสุดท้ายในรายการนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละสี่ร้อยบาทชนิดราคาเสี้ยวหลังจากนั้นเรามาดูซีกอ่าเป็นตาเป็นตาอืมพระสยามเทวาเทราชลืมบอกไปเนาะพระสยามเทวาธิราชชนิดราคาเสี้ยวเนี่ยหลังจากนั้นก็เป็นพระสยามเช่นเดียวกันชนิดราคาอัดท่านผู้ชมฮะลองจากเสี้ยวนะเป็นอัดนะ ก็คือเหรียญเสี้ยวนี่สี่ร้อยพอมาเหรียญอัดนี้เหรียญละสามร้อยสภาพโซนใกล้เคียงกันท่านผู้ชมครับประมาณนี้ อัดนั้นมีทั้งจาตาจอปรแล้วก็ตาพระสยามเทวาสภาพสวยราคาสามร้อยบาทลองลงมาก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นก็จะมีราคาหนึ่งร้อยบาทอีกสามเหรียญอ่ะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอปามาขายเหรียญเนาะก็จบละเดี๋ยวคลิปหน้าวันหน้าค่อยเจอกันใหม่คลิปนี้ปอปายังยืนยันว่าฝากขอบพระคุณสำหรับนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญไม่ว่าจะเป็น น้องหญิงน้องชายพี่หญิงพี่ชายก็แล้วแต่ท่านผู้ชมฮะหรือว่าระดับรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่ว่าชอบสะสมเหรียญและเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาปอปาฝากขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักสะสมท่านใดที่ ต้องการติดต่อขายเหรียญก็ท่านผู้ชมฮะ อ่ะ พี จุด พี เอ สามสามสาม หรือว่าผู้ซื้อเหรียญก็ตามนะอ่ะผู้ขายเหรียญท่านผู้ชมอ่ะ พี จุด พี เอ สามสามสาม พี เอ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองสอง สำหรับผู้ที่จะแอดไลน์ซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะปะป๋านี่ไม่เคยได้แจ้งเลยพลาดปะป๋าแย่มากท่านผู้ชมฮะ ไลน์ที่จะซื้อเหรียญสายตรงจริงๆใช้ไลน์เดียวท่านผู้ชมฮะก็คือพิมพ์ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง ไลน์ซื้อเหรียญโดยเฉพาะติดต่อสายตรงกับแอดมิน พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง ไลน์เดียวฮะสำหรับ ไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 นั้น เป็นไลน์ที่ป.ปลาใช้ร่วมงานกับเวลาประเมินเหรียญด้วยให้น้องแอดมินเข้ามาประเมินไลน์นี้ด้วยเครื่องนี้ด้วยโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจกันไปท้ายๆคลิปทุกคลิปไปท่านผู้ชมฮะอ่ะฝากขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยหากป.ปลาพูดจาไม่ดีพูดจาแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทิ้งลงไปเลยท่านผู้ชมฮะป.ปลาไม่มีจุดประสงค์ไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนเกิดความไม่สบายใจช่องของป.ปลาเป็นช่องเล็กๆเป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ มากับความจริงใจท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ